สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ โดนทิ้ง React วู้ แล้ววันนี้เราจะมา React เอ็ม วี ตัวใหม่ล่าสุดของวง (G)I-DLE
Shout it out loud. Hey, let's turn on my summer band. Hit the drum. Turn on my summer.
เพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่า dumdi dumdi นะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ คัมแบ็กรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแนวเพลงไปนะ เมื่อก่อนน่าจะเป็นแบบ Girl Crush อะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะ ที่จริงวงนี้เนี่ยผมก็ตามอยู่เรื่อยๆนะ ฟังเพลงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้ตามเป็นจริงเป็นจังนะ ชื่อสมาชิกผมก็ไม่ค่อยชัวร์นะ ดังนั้นเราจะไปทำความรู้จักกันก่อนนะครับ โอเคนะครับวง (G)I-DLE นะ สมาชิกหกคน คนแรกนะเปิดด้วยโซยอนนะ โห คนนี้แรปโคตรเดือดนะ จอนโซยอนนะ Leader Main Rap Sub Vocal แล้วก็เป็น center ด้วยนะ สุดจัดคนนี้ เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะ โซยอนรู้สึกว่าจะประกวด Produce ซีซั่นแรกด้วยนะครับ ก็ตอนนั้นยังยังไม่ถือว่า peak มากนะ พอได้เดบิวต์กับ (G)I-DLE นี่คือแบบโอ้โห สุดจัดบอกเลย ต่อไปนะครับ มิยอนนะ คนนี้เป็นพี่โตนะ รู้สึก โชมิยอน สวยทุกคน โห หน้าทรงนี้คือแบบดีมาก สวย เพิ่งมาโดนตกช่วงหลังๆนั่นแหละ แต่ผมยัง ผมไม่ได้เมนมิยอนนะ เกิดปีเดียวกันกับผมเลยนะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็น main vocalist แล้วก็เป็น visual ด้วย สมแล้ว สวยมาก สวยมาก ต่อไปมินนี่นะ น้องคนไทยนะ นิชายนตรรักษ์ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ main vocal นะโห น้องมินนี่คือแบบว่าเสียงดีจริงนะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อ่า รุ่นเดียวกัน Yo my friend ต่อไปซูจินนะครับผม สาวแซบนี่คนนี้ ถึงมาในรูป comeback เพลงล่าสุดก็ยังดูแซบอยู่นะ ซูจิน เพลงก่อนๆนี่โอ้โห บอกเลยว่าเดือด ไปตามดูกันนะ ใครที่ไม่ได้ติดตามวง (G)I-DLE นะครับ เดือดจริง ซอซูจินนะ main dance sub vocal sub rap main dance นี่ ต้องบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งของเธอจริงๆนะ ซูจิน หนึ่งเก้าเก้าแปด นะ เป็นน้อง น้องซูจิน ต่อไปอูกีนะ เป็นคนจีนนะ คนจีน Lead Dance Sub Vocal Sub Rap นะครับ Face of the Group นี่คือ Visual หรือเปล่า เป็นหน้าเป็นตาของวง หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ตอนแรกก็จะเมนคนนี้นะ อย่างที่บอกอะวงไหนผมติดตามวงไหนผมจะเปลี่ยนเมนครั้งหนึ่ง และแน่นอนครับเมนของผมนะ น้องชูฮวานะครับผม น้องชูนะ Sub vocal visual แน่นอน มักเน่ นี่ก็แน่นอน น้องเล็กของเรานะครับ ดู ดูหน้าเขา น่ารัก โห แก้มยุยๆอ่ะ ผมชอบเลย เกิดปี สองพัน นะครับ เป็นคนไต้หวันนะ ที่จริงลุคน้องอ่ะ ตอนผมเห็นแรกๆ ลุคน้องดูเงียบๆนะ แต่คือเวลาดูใน V Live คือแบบ โอ้โห โวยวายสุด คนนี้ โวยวายสุด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเพลงใหม่กันเลยนะ ไปครับ เปิดด้วยถนนอันไกลโพ้น กิ้งก่าหนึ่งตัว กิ้งก่าปะ เหมือนจะชื่ออย่างอื่น นึกชื่อไม่ออก เปิดด้วยกัปตันนะโซยอน กับรถพังๆของเขา แซ่บมาก โอ้โห หน้าอย่าง fierce อ่ะ คนนี้บอกเลย ซูจิน โอ้โห แค่เห็นหน้าก็แซ่บแล้วทุกคน บอกเลย ความแซ่บกับปากแดง โอ้โห มิยอน สวยมาก หืม สวยจริงทุกคน ใครเอ่ย อูกีนะโห เหมาะกับลุคแมนๆของน้องเขา น้องจะเสียงแมนนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ปิดบังความน่ารักอะไร อ่า มินนี่เป็นแม่หมอซะแล้ว เมื่อกี้ใคร อ้าว น้อง เป็นคนทำความสะอาดนะครับ น้องชู โอ้ย น่ารัก โห แค่สาวขึ้นก็เปลี่ยนแนวแล้วทุกคน ชัดเจนมาก ไปด้วยโซยอน เช่นเคย ชอบนะ ส่วนตัวชอบ เห็นมีคนบอกว่าคล้ายๆแนว Red Velvet นะ ก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้น โห ดูดิทุกคน ความแซ่บของเขา ซูจิน อูกี้ โอ้ คาวบอย คาวเกิล มินนี่ ผมชมพูนะ สำหรับ เอ็ม วี นี้ ผมชอบเสียงน้องมากนะ โอ้ พี่มิยอนนี่เหรอเนี่ย ว้า สนุกสนานนะน้องชู ไว้ใส่โอ้โหพี่มิยอน dumdi dumdi อ๋อ Summer นะ เพลง Summer ก็สดใสมากเอ้ยน้องชูเมื่อกี้ โย่แรปพาร์ท เย้โหจอเมื่อกี้ชอบอะ ซูจีน น้องชู โอ้ยดูแก้มน่ารัก อูกี้ เสียงเอกลักษณ์มากทุกคน โหพี่มิยอนสวยมากอะเพลงเนี้ยบอกเลย คิวมาก ดีดีมาก อุ้ยน้องชูใจเย็นนะลูก โอ้ฉากเมื่อกี้ไม่ไหว แอบเซ็กซี่ เนี่ยทุกคน ทุกคนดู คิวร้อยรอบ เต้นรอบกองไฟนะ ย้อนวัยสู่ลูกเสือของเรา ไม่ใช่ โหชอบ ท่อนผิวปากนี่แบบ ดี โหดีนะเพลงนี้ dumdi dumdi ไอดอล วู้สุดยอด จบกันแล้วนะครับสำหรับ reaction เอ็ม วี เพลงล่าสุดของวง (G)I-DLE นะ เพลง dumdi dumdi นะ ต้องบอกเลยว่า พักน้องชูไว้ก่อนนะ คือพี่เมนพี่เมนน้องชูอยู่แล้วแน่นอนนะ แต่ เอ็ม วี พี ของ เอ็ม วี นี้ยกให้พี่มิยอนเลยนะ โอ้โห คือแบบโคตรสวยอะทุกคนทุกฉากเลย ทุกฉากทุกลุคจริงๆ มาที่น้องชูของเรานะครับ ชอบลุคที่อยู่ในร้านอาหารนะ เป็นคนทำความสะอาดอะคือแบบเป็นน้องมากอะน่ารัก โคตรน่ารักอะทุกคน โอเคเอาเป็นว่าสำหรับ เอ็ม วี นี้นะ เรื่องน่ารักนี่ยกให้น้องชูเลยแบบที่สุดแหละ ฟริ้งฟริ้งเลย แต่เรื่องความสวยแบบคิวคิวแบบโหบาดใจอะก็คือยกให้พี่มิยอนเลยนะ สุดจริง โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะ ฝากกดไลค์ กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ แน่นอนว่ารอติดตาม unboxing กันได้เลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจ Facebook ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อันยอง